เปิดแฟ้มข่าวข่าวเปิดแฟ้มเรื่องเล่าชาว SME พลาดตกเทรนบุญชูกมุทมาโนชเจ้าเก่า รายงาน
ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับเรื่องเล่าชาว SME ครับโดยกับผมบุญชูกมุทมาโนชนะครับก็จะมาบอกเล่า 90 กันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบ้านอย่างไร ให้โลกจำนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัท TPI ครับและท่านที่ปรึกษาดร.เชช่วงกัลยาณิมิตรครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ ตามที่กระผมได้นำเรียนไปนะครับว่าการสร้างบ้านของเรานั้นก็จะมีความแตกต่างนะครับไปจากบ้านหลังอื่นนะครับเพราะว่า ในส่วนของตัวผนังอาคารนะครับมากกว่า 80% เนี่ยนะครับเราใช้เป็น double smart board cement panel นะครับซึ่งเราใช้ผลิตภัณฑ์ของ TPI ครับมีความหนา 12 มิลครับวันนี้นะครับท่าน นายช่างคมสันอุปจันทร์นะครับก็ได้ เริ่มนะครับสานฝันนะครับโดยการนำ นะครับผนังนะครับแล้วก็สมาร์ทบอร์ดนี่นะครับมาติดตั้งซึ่งการติดตั้งจะมีอยู่ด้วยกัน2พื้นที่นะครับพื้นก็คือในตัวอาคารและก็นอกตัวอาคารครับส่วนในครั้งนี้ที่เราประกอบใส่เนี่ยก็จะอยู่ด้านในนะครับซึ่งการติดตั้งนะครับก็จะว่ายากก็ไม่ยากครับจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายครับแต่ว่าในส่วนของการ ที่เราจะนำในส่วนของสมาร์ทบอร์ดนะครับไป ยิงสกรูเนี่ยนะครับก็ต้องดู แนวเหล็กนะครับที่ได้เชื่อมไว้ด้วยครับซึ่ง นายช่างคมสันอุปจันทร์นะครับท่านเองนั้นก็ ได้มีการนะครับดูและก็ในส่วนของแนวเหล็กด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามันไม่ตรงตามขอบเนี่ยก็จะทำให้1ไม่สวยงามครับ2ไม่แข็งแรงครับตัวทีมงานของนายช่างคมสันนั้นครับก็ได้ถึงขนาดว่าบางทีคนที่เชื่อมเหล็กมานะครับกับคนที่ทำมันก็คนละคนกันนะครับ บางทีครับได้มีการขยับเหล็กหรือว่ามีการที่จะเชื่อมเหล็กใหม่ ก็ต้องยอมนะครับอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมทีมงานของนายช่างคมสันอุปจันทร์นะครับที่ทำให้นะครับการติดตั้งผนังด้านในนะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับขอบคุณและขอบคุณครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เปิดแฟ้มข่าวข่าวเปิดแฟ้มเรื่องเล่าชาว SME พลาดตกเทรนบุญชูกมุทมาโนชเจ้าเก่า รายงาน